สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนทพ.พัฒนาประจำวันที่ 15 สิงหาคม 2567 ครับ วันนี้กับหน้าที่ของนพรัตน์ ภูริผลดำเนินรายการทางคลื่นวิทยุหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย โดยสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานี FM 88.75 MHz และ AM 1512 กิโลเฮิรตซ์วันนี้ครับติดตามภารกิจของท่านผู้ในการสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับลงพื้นที่ตรวจติดตามผลของการปฏิบัติงานจัดหาน้ำกินน้ำใช้และการก่อสร้างเส้นทางคมนาคมของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ ข่าวแรกของวันนี้ครับไปที่ภารกิจของท่านผู้ในการสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยพลตรีอภิรัตน์ รามนัสผู้ในการสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับดำเนินการตรวจติดตามผลของการปฏิบัติงานโครงการจัดหาน้ำกินน้ำใช้ประจำปีงบประมาณ 2567 งานขุดลอกลำน้ำความยาว 5,640 เมตรและงานขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลความลึก 120 เมตรครับและเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่รอบพื้นที่ซึ่งก่อนหน้านี้ครับประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้และเนื่องจากสภาพคลองที่ตื้นเขินครับณพื้นที่ของบ้านแถวทานหมู่ที่ 2ตำบลบ้านซ่องอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราและบ้านแหลมลิงหมู่ที่ 6ตำบลบางกระเบาอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีครับ ไปติดตามข่าวความคืบหน้าของการก่อสร้างเส้นทางคมนาคมของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับกองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับดำเนินการปรับปรุงซ่อมทางลูกรังกว้าง 4 เมตรระยะทาง 2,030 เมตรครับและเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ครับใช้สัญจรไปมาและเคลื่อนย้ายพืชผลทางเกษตรได้อย่างสะดวกมากขึ้นครับณพื้นที่ของบ้านช้างตะลุดหมู่ที่ 2ตำบลช้างตะลุดอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นข่าวการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาค 1 และหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับติดตามข่าวการปฏิบัติงานย้อนหลังนะครับในสื่อโซเชียลมีเดียของทางสถานีทาง Facebook TikTok และก็ช่องทาง YouTube Channel ในชื่อบัญชีสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 หรือติดตามรับฟังรายการสดได้ทุกวันนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ 8:20 น.ถึง 9 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 FM 88.75 MHz และ AM 1512 กิโลเฮิรตซ์ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ตามรับฟังรายการครับสวัสดีครับ
รักชาติชาวประชากว่าสิ่งใด สร้างแปดแผนกำหนดเป็นนโยบาย พวกเราภูมิใจ ร่วมกันพัฒนา